เมื่อกี้นี้เอาแมสส่งให้แม่ยังไงนะ
แป๊บนึงนะแม่
จ้าลูก
อะไรอะไร
ถ้าจะเข้ามาหาแม่ต้องเอาแมสให้แม่ก่อนอ่ะ
ใช่เพราะว่าเจ้ากลัวติดโควิด
ไม่ได้เป็นโควิดไม่สบายเฉย
เอาเหรอ
เอาแมสมาให้ก่อนแล้วค่อยเข้ามาได้
เปิดนะ โอเคจะเปิดแล้วนะ
อ่ะ สามสองหนึ่ง
อุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวใส่ดีๆเข้าไปขอบคุณนะอ่ะ
สวัสดีค่ะไปแล้วอยากติดโควิด
เข้ามาหาได้ เข้าไปทางประตูสิลูก ไป
จะเอาน้ำไหน
ไปเข้าประตู
เออจะเอาน้ำเย็นน้ำ
ไม่ต้องบริการหรอกนะแม่ไปเอาเอง
จ้า ไม่ต้องจ้า เดี๋ยวแป๊บนึงนะจ้า
กินน้ำธรรมดาห้ามกินน้ำเย็น ขอบคุณนะ ไปเข้าทางประตูสิลูก
อันเนี้ยลูกสนลูกเจ็บเจ็บตัว
ลูกจะเจ็บตัว ให้แม่ให้ก่อน แม่ให้แล้วถึง
อืม
ให้แม่ให้ก่อนก็เจ็บตัวมาเจ็บตอนนี้ไม่ได้แม่ไม่สบายอยู่
โอ้ย โอ้ย
โอ้ยขออย่าให้ลูกเจ็บตัวเลยให้แข็งแรงอย่ามาขี้แม่เยอะสิโอ้ย